โอ้ย 25 นาทีแล้วตัวนี้ เอา สวยแล้ว สวยแล้วเนาะ หมอลำกลอนเพิ่นว่า สวยแล้ว บ่แม่นงามเด้ สวย สวยแปลว่าสาย สายเกินไป ดีเกินไป ก็สิเป็นเพลงเขา สายเกินไป ก็สิมีบ่จัก เป็นหยังมันจั่งสาย เป็นหยังมันจั่งช้า เมานำเก็บบักบ่าแล้วสิช้าค่ำทาง เพิ่นว่า ช้าค่ำทางนี่แหละ เสียเวลาไป สายไป เสียไป มื้อหนึ่ง เบิดมื้อเบิดเว็นไปซื่อๆ เสียเวลาไปซื่อๆ นี่ล่ะ เพิ่นว่า เที่ยวทางเบื้อง เหิงหลายเลยสิค่ำ เมานำพวกบักบ่าเลยสิช้าค่ำทาง เพิ่นว่า เที่ยวทางเบื้อง ทางตรงก็บ่ไป บ่พากันไป กันลัดตรงไป ฟ้าวเร่ง ฟ้าวเรียน ฟ้าวขยันหมั่นเพียร เร่งเรียน เร่งเรียนรู้ไป เฮ็ดให้มันกระชับเวลาไป ให้มันประกอบไปด้วยความรู้ ประกอบด้วยสติปัญญาไป อันนี้ก็เอิ้นว่าทางตรง ทางสิพัฒนาเจ้าของขึ้นไป ทางสิยกระดับเจ้าของขึ้นไป ทางสิยกระดับจิตใจเจ้าของขึ้นไปก็ด้วยความรู้คู่การปฏิบัติ ความรู้คู่คุณธรรม แสดงว่ามีความรู้พร้อมกับการปฏิบัติ โดยมีคุณธรรมกำกับ มันจั่งสิดี มันจั่งสิเจริญขึ้นมาได้ อยู่ๆ แล้วมันสิเจริญขึ้นมาได้ มันสิดีขึ้นมาได้ก็บ่มี มันต้องอาศัยความรู้ อาศัยการปฏิบัติ อาการฝึกหัดปฏิบัติ ฝึกหัดทักษะขึ้นไป ยังเอิ้นว่าความรู้ รู้การปฏิบัติแล้วบ่แล้วก็ยังมีคุณธรรมกับ ซ้ำเข้าไปอีก เติมเข้าไปอีก เติมเข้าไปอีก คุณธรรมก็คือ การเฮ็ดอิหยังที่บ่มีโทษ การทำดี ดีใดไม่มีโทษ ดีนั่นประเสริฐ เพิ่นว่า เฮ็ดดี เฮ็ดดีแล้วบ่มีโทษต่อผู้อื่น บ่มีโทษต่อหยังก็ อันต่อเจ้าของก็ถือว่าดีนั่นล่ะดี นั่นล่ะบุญ นั่นล่ะคุณ เฮ็ดแล้วเกิดเป็นคุณ เกิดเป็นประโยชน์ขึ้นมา เอิ้นว่าคุณธรรมะที่กำกับตัวนั้นเป็นธรรมะฝ่ายคุณ ฝ่ายเกิดประโยชน์ ฝ่ายเป็นประโยชน์ต่อโลกต่อสงสารก็ว่าไป อันนี้คือคุณธรรม มีคุณธรรมกำกับ ก็มันจั่งสิบ่เที่ยวทางเวิ้ง เหิงหลายแล้วสิค่ำ เที่ยวทางเวิ้งมันใช้เวลานาน มันใช้เวลาโดนโพด มันหลาย มันสิค่ำ เมานำพวกบักหว่าแล้วสิช้าค่ำทางนี่แหละ เมานำพวกบักหว่าก็ พวกบักหว่าก็คือแนวไร้สาระ ไปหาอยู่หากินติดในรูปรสกลิ่นเสียงอยู่หั่นแหล้ว สีสันมันสวยงามแน่ก็ติดอยู่หั่น รูปลักษณ์มัน รสมัน รสชาติมันแซ่บมันนัวก็เอาอยู่หั่น ก็เลยสิช้าค่ำทาง ทางแห่งคดแห่งเคี้ยว เสือเขี้ยวไปแห่งหลาย เพิ่นว่า ทางมันคดมันเคี้ยว มันสลับซับซ้อน เสือเขี้ยวใหญ่ เสือเขี้ยวยาว เสือแข้วยาว มันก็สิมากัดมากินมาคาบไปกินนำทาง ไปบ่ฮอด ไปบ่มุมกลมบ่หวิดก็หลาย นักเรียนนักศึกษาเฮาก็ได้ บ่ว่าตั้งแต่นักเรียนใหญ่นักเรียนน้อยก็บ่อึด บ่ทันได้เป็นนางสาวก็ได้เป็นนางขึ้นไป ท้องไข่เลี้ยงอ่างลางจั่งซี้ล่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็ยากไป หาอยู่หากินก็บ่มีสิอยู่สิกิน อยู่นำกันบ่พอปีสองปี มันอดอยาก ปากหมองหลาย มันบ่มีแนวอยู่แนวกินหลาย เห็นแต่ขี้พื้นกันก็ปากันถิ่มกันไป เหลือแต่ลูกน้อยเลี้ยงไว้ บ่ทันได้พอปีสองปีก็ได้เป็นหม้ายเป็นลูกกำพร้าแล้ว อันนี้ก็เป็นสังคม สังคมของคนอันเคี้ยว ของคนเคี้ยว ซุมผู้หญิงมันเคี้ยว มันเป็นจั่งซั้นละ ก็ได้เป็นจั่งซี้ก็ ผู้ชายก็คือกันนั่นละ สังคมผู้ชายสูบม้า มันก็ไปหาเลาะไปเรื่อย ผู้ใดเนี่ยยามม้ามันขึ้น มันก็เลาะขี่รถเลาะหาไม้เอาจั่งซั้นจั่งซี้ นี่มันก็เป็นเหตุเป็นผลกันมา จั่งมาเห็นผลมัน มันมีเหตุของมันที่มันเกิดขึ้น สังคมมันเสื่อมโทรมลงไป เพราะว่ามันบ่เอาความรู้เข้าไป บ่เอาการปฏิบัติ บ่เอาคุณธรรมเข้าไปกำกับ มันก็เลยแตกสานะโมกันออกมาทั่วทีปทั่วแดน เอิ้นว่าผลมันเกิดขึ้นให้เห็นนี่ล่ะ ผลมันเกิดขึ้นให้เห็น เฮาสิว่ามันเป็นเหตุเป็นผลต่อกัน บ่แม่นอยู่ๆ มันตั้งขึ้นมาเป็น บ่แม่นดอก ลูกเต้าของเฮาก็มาเป็นนี่ล่ะ มาเป็นบางมันได้ผัวนี่ก็บ่แม่น มันก็เป็นมาตั้งแต่เข้าโรงเรียนนี่พี้ล่ะ เป็นมาแต่น้อยพี้ล่ะ เป็นมาตั้งแต่พื้นฐานจิตใจมันพุ้นล่ะ มันมักใฝ่มาทางนี้ ใฝ่ฝันมาทางนี้ ไปแอบท่านั่นท่านี่อยู่หั่น ไสล่ะ บักโทนน้อยไสล่ะ ไปหาเอาคลิปโป๊มาแชร์อยู่นำแท็กผู้นั้นผู้นี้อยู่หั่นติ มึงสิมาแท็กกูเด้อ กูสิค้อนใส่หัวมึง โทนน้อยหอยสังอิหยังเพิ่นว่า โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย <laughs> ไปแชร์คลิปโป๊เร็วๆ เด้อ ก่อนจะโดนลบ เพิ่นว่า แม่นบ่สู ผู้ใดให้มันแท็กเนี่ย กูเห็นอยู่หั่น 61 คน กูเข้าไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้อยู่หั่น ซุมผู้สาวส่ำเล็กส่ำน้อย ส่ำเพิ่นอันทาปากแดงๆ ด่างๆ ก็ไปแท็กอยู่หั่นน่ะ โอ้ย ก็เป็นกูอยากอายคนเด้นั่น คันเข้าไปเบิ่งว่าจบจากโรงเรียน sisaengthamschool กำลังเรียนโรงเรียน sisaengthamschool กูมาสิอยากอายคนแท้น้อ ว่าซั่นดอก อันนี้ก็เบิ่งเอา ใจมันมัก มันใฝ่ฝันไปจั่งซั้นก็ไปจั่งซี้ มักไปแล้วน่ะ มันก็ใหญ่ขึ้น มันก็จั่งซี้ละ เป็นไป คันบ่แก้ไข บ่อัด บ่หัด บ่ขัด บ่เกลา บ่แก้ไขออกก็ล่องไปเรื่อยๆ ไปบ่ได้หยุดได้หย่อนก็เสียไป ถลำลึกไปซั่นตั๊ว จั่งบ่ได้เอามาเว้ามาว่าสู่ฟัง มาเตือนสติ มาบอกว่าบ่แม่นจู่ๆ มันสิเกิดขึ้นเอง มันเป็นเหตุ มันเป็นผลต่อกัน อันปลูกบักม่วงมันจั่งได้กินบักม่วง ได้กินบักม่วงก็เพราะว่าปลูกบักม่วงซั่นตั๊ว ปลูกต้นมันเป็นบักม่วง ปลายมัน อันผลมันก็เป็นบักม่วงซั่นตั๊ว หาลางคนอยากได้ตั้งแต่ผลมันบ่อยากประกอบเหตุก็มี พาเฮ็ดพาทำพาสร้างพาแปลงก็บ่อยากเฮ็ดบ่อยากทำบ่อยากสร้างเหตุขึ้นมาบัดถ้ามันเจริญงอกงามขึ้นมันดีมันนั่นเจริญขึ้นบัดพากันอยากเสวยผลมันอยู่อยากกินผลมันอยู่จังซี่ล่ะเบิ่งโรงเรียนโรงหยังนี่พาเฮ็ดพาสร้างพาแปลงหาลางครูก็ สิอืดๆจักหน่อยจ้ะไปหามากพุ่นล่ะอืดบ่แม่นอืดหน่อยไปหาอืดมาก แต่ บัดถ้ามันได้ผลผลิตได้ดันได้นี่ผลมาผัดอยากได้น้ำโมโยอยากได้อยู่ได้กินน้ำโมโยคันผู้บ่มียางอายก็บ่อายล่ะผู้มียางอายก็ฮู้จักคิดอยากอายโอ้มันเจริญขึ้นมาย้อน อันหมู่เฮาเฮ็ดจังซั่นจังซี่ตัวนี่มันก็เป็นความภาคภูมิใจขึ้นมาอีก อยู่นำวัดนำวานำโครงการโคกหนองนาไปจังซี่ล่ะบัดทานเขาเจ้า มาชื่นมาชมมานำมานี่เจ้าของก็ยิ้มแห้งๆยิ้มแบบบ่ได้เตรียมใจเพราะมันบ่ค่อยได้เฮ็ดเขามาย่องมาชมก็บ่ได้ชื่นใจบ่ได้ภาคภูมิใจอันนี้ฝีมือกูนี่ละว่าซั่นเผาถ่านจนว่าหน้าแดงหน้าดำเบิดตัวกว่ากูสิได้มาเป็นจังซี่ก็บ่ได้ว่านะ ซุมมันเฮ็ดมันก็ไคแหน่มันก็พอ ยิ้มรับไปแหน่ผู้บ่เฮ็ดก็พออยากอายนี่แห่ๆไปแห่ๆหัวแห่ๆซื่อๆบ่มีประโยชน์อีหยังก็มีอันนี้ก็เว้าสู่ฟังบัดถ้ามันเจริญขึ้นมาบัดว่าให้เฮ็ดงานนำแหน่อาจารย์ ขอเขามาเฮ็ดนำแหน่ซั่นจังซี่ตัวล่ะ บ่อึดแต่ผู้เขามาขอเฮ็ดงานบาดนี่เพราะเห็นว่างานมันเจริญขึ้นโรงเรียนมันเจริญขึ้นโคกหนองนามันเจริญขึ้น เป็นแทงว่าเป็นต้นแบบทางด้านการศึกษาเนี่ยต้นแบบของการพึ่งพาตนเอง ต้นแบบของการเฮ็ดการทำการสร้างการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอยู่ในโคกหนองนาการประยุกต์ใช้ โคกหนองนาเขามาสู่การเรียนการศึกษาเขามาสู่โรงเรียนตัวแม้สิได้หน่อยได้หลายก็เป็นของเฮาก็อย่ามันเฮาซาวได้หลายก็เป็นนาเฮาซาวได้หน่อยก็เป็นนาเฮาตัว ดำนาเป็นหยังจังเฮ็ดจังซี่ก็บ่เห็นว่าเขาโพสต์อยู่นั่นดำนาเป็นตัวทีบดำเป็นวงกลมดำออกจากกลางดำจากอันขอบมาเข้ามากลางนี่นากูตัวดำจังไดก็ได้ตัวอันนี้คือกัน คันเฮาลองเฮาทดสอบเฮาทดลองเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็สิเป็นทางเลือกเป็นทางออกเป็นทางเลือกเป็นผ้าเฮ็ดให้เกิดเป็นอีหยังล่ะเพิ่นเอิ้นว่า เฮ็ดให้เกิดเป็นทางเลือกใหม่เกิดเป็นการต่อยอดขึ้นไปอีกจากเรื่องของโรงเรียนธรรมดาก็เป็น ศูนย์การเรียนรู้เป็นการศูนย์การเรียนรู้ชุมชนจากโคกหนองนาจากการเฮ็ดเกษตรธรรมดาก็กลายเป็นเกษตรแบบ ก้าวหน้าขึ้นไปก็เป็นเกษตร smart farm smart farmer ขึ้นไปบนตัวพวกเขียนโปรแกรมก็หัดเขียนเขาเจ้าสิเอาของเอานั่นเอานี่มาให้ เด็กน้อยมาใหม่เขามาใหม่ก็สอนกันการเขียนโปรแกรมการเฮ็ด การควบคุมแนวนั้นแนวนี้เปิดปิดหลอดไฟซะก่อนต่อไปเปลี่ยนหลอดไฟเป็นปั๊มน้ำมันก็สูบน้ำได้เท่านั้นละนี่แบบแนวมันประยุกต์ใส่แนวมันสิมันเจริญขึ้นพวกอันเรียนม.1 ม.2มันบ่ฮู้จักว่าสิอิหยังเอาไปเขียนหุ่นยนต์ มีแต่ 1 กับ 0 เห็นบ่ วิชาเรียน วิชาตรรกศาสตร์ วิชา ม.4 คันเป็นจริงก็เป็น 1 คันบ่เป็นจริงก็เป็น 0 คันเป็นจริงแล้วสิเป็นหยังก็เป็นจริงอีกก็เป็น 0 ตั้งตรรกะ ตั้งหลักการ ตั้งแนวคิดไปเรื่อยๆ มันก็กลายเป็นวิชา I/O วิชา IoT วิชาอีหยังขึ้นไปอีก วิชา IT ขึ้นไปอีก วิชาคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ กดเทื่อหนึ่งเป็น 1 หรือสิเป็น 0 กดผิดก็เป็น 0 กดถูกก็เป็น 1 ไปเรื่อยๆ มันก็สิเด้งเด้งขึ้นไปเรื่อยๆ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็บ่ได้ต่างกันกับการคิดแนวคิดเฮานี่ล่ะ คิดเป็น 1 หรือเป็น 0 เป็นถูกหรือผิด ถูกหรือผิดอยู่หั่น นี่ล่ะ เอามาคิด เอามาต่อยอดให้มันได้ เอามาใช้ให้มันได้ มันจั่งสิเจริญขึ้น บ่แม่นอยู่ๆ มันสิเจริญขึ้นเอง ถ้าบ่ลงมือเฮ็ดมันบ่เจริญ นี่ก็ขอฝากไว้ มื้อนี้เว้าเรื่องของเหตุของผล ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญ มีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันเทอญ